ทางขึ้นดอยผาตั้งครับ ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เป็นประตูสยามเลย ขึ้นไปข้างบนอีกประมาณ 1 กิโลเมตร เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูครับว่าผาตั้ง จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหน ดอยผาตั้งครับ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ที่จอดรถของผาตั้งนะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดถ้ามาเที่ยวดอยผาตั้งก็เอารถมาจอดบริเวณนี้ ที่จอดรถกว้างขวางอยู่นะครับ ยาวไปถึงนู่นจอดได้เป็นร้อยคันเลย วันนี้เรามากัน 3 คนเช่นเคยครับ สวัสดีครับเฮียหลีครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ผาตั้งนะครับ
เดี๋ยวให้เฮียหลีพาไปเที่ยวผาตั้งนะครับ
ไปกันครับ
ยอดผาตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับที่ผมชี้ เป็นดอยแปลกหูแปลกตาอีกที่หนึ่งที่น่าค้นหา
ไหวแล้ว
สวัสดีครับพี่สุทัศน์ครับ
ผม
เดี๋ยวเราไปอีกดอยหนึ่งนะ
ครับ จะไหวไหมเนี่ย อยู่ข้างบนโน้น
ดอยนี้เอาให้ถึงนะครับ
ได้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 ขึ้นอยู่
เป็นภูเขา ภูเขาหินสวยมากเลย เราเดินมาประมาณ 200 เมตรเนี่ยแหละครับ อันนี้เป็นแผนที่ของอำเภอเวียงแก่นครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลย นี่ครับจุดนี้ดอยผาตั้ง ที่เรามา ยินดีต้อนรับดอยผาตั้ง มีร้านค้าครับ สวัสดิการต่างๆ ของที่นี่ โอ้ เป็นสินค้าโอท็อป
ไวน์อร่อย ชิมฟรี
ไวน์อร่อยใช่ไหม
ชิมทุกขวด
เดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวดอยก่อนเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราชิมก่อนแล้วก็
ขึ้นไปได้
เดี๋ยวจะเป๋
ไม่ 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 นิดหน่อย นิดหน่อย
ไม่มี
นี่ครับชา
ยกก่อน ยกก่อน
โอ้ แม่ค้าเขาใจดีให้ชิมก่อนขึ้นดอยครับ
ชิมแล้วก็ไปเที่ยว โอ้ย รับรอง
เดี๋ยวชิม
สนุกสนาน เออ
อันนี้ตัวเฟือง
โอ้ อร่อยครับ อันนี้อร่อย
เพราะยายชิมแล้วก็ขึ้นไปนี่สวยมากเลย
โอ้ มีอีกหนึ่งชิม
จ้ะ มีหนึ่ง
ชิม
อันนี้องุ่นแดง
แหม แก้วเขาน่ารักจังเลยเนาะ
โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวยังไงให้ผมขึ้นไปก่อนเนาะ
จ้ะ
ไปก่อน
เดี๋ยวผมไปก่อน
กินแอลมอนด์ล้างปาก
แม่ค้าใจดีครับ ให้อัลมอนด์ชิม เดี๋ยวลงมานี่ได้ซื้อละ
ชิมไวน์แล้วไปเที่ยวนี่จะสวยมากเลย
โอ้ท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวก็มาอุดหนุนนะครับ สินค้าเป็นสินค้าคล้ายๆโอท็อปเนาะ
ใช่ค่ะ
โอท็อปนี่ครับ ชื่อร้านเจนนท์แล้วก็ป้าพรครับ ที่ปากทางขึ้นผาตั้งนะครับ
ร้านมนผาตั้งค่ะ
นี่ครับดอยผาตั้งทางขึ้นดอยผาตั้ง ผาบ่องประตูลักแห่งขุนเขาโอ้ซุ้มเขาสวยมาก เป็นรูปปั้นออกจีนๆหน่อย ชายหญิง
นิวซีแลนด์
<laughs> เฮียก็เก็บภาพไว้สวยงามแปลกหูแปลกตาเนาะ
ครับ มาเชียงรายนะครับ ไม่มาไม่รู้มีที่เที่ยวเยอะมาก
อุ้ยขึ้นมาข้างบนนี้ลมแบบ
นิวซีแลนด์เมือง
เย็นมากอ่ะ ดูโอ้ข้างล่างเป็น
ปล่องประตู
เหมือนประตูสวรรค์เลย ดูลมพัดครับ เป็นคล้ายๆปล่องลมเลยครับผม เดี๋ยวผมพาลงไปดูอุ้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลมพัดแรงมากแล้วก็เย็นเย็นมากเลย เป็นประตูสวรรค์ประตูลมเลยครับ Amazing ไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับพี่ <laughs> เย็นมาก
หน้าหนาวนี่มันเดิน
ว้าวเป็นช่องลมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขา แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องลมที่ผมเข้ามา ลมพัดตลอดเวลาเลยครับ เย็นสุดๆเลย ตอนนี้เราเดินขึ้นมาดอยผาตั้ง ลมแรงมากเลย ฝั่งนู้นเป็นสปป.ลาวนะครับ ดอยผาตั้งนี่ครับอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ดอยผาตั้งนี่ก็เป็นดอยเขาเรียกว่าผาหม่นซึ่งเป็นภูเขาทิวเขากั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับนี่เป็นซุ้ม เดี๋ยวเราลอดซุ้ม ที่ศาลาอนุสรณ์ นายพลลี บริเวณผาตั้งนี่ก็จะมี ชนชาติพันธุ์อยู่หลาย ชนชาติพันธุ์นะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นชาวม้ง ชาวจีน แล้วก็ เผ่าอื่นๆมาอยู่รวมกันบนดอยนี่นะครับ ผมถ่ายตรงนี้ให้ดู สังเกตว่า ลมแรงมาก แล้วเรามายืนอยู่ฝั่งนี้เราก็จะเห็น แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงฝั่งนี้ก็จะอยู่ ในประเทศสปป.ลาว นี่ครับทางขึ้นก็จะเป็นบันได เนิน102เนิน103ป่าหิน ช่องผาขาดพระพุทธรูป นี่เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ดอยผาตั้งชื่อเสียงโด่งดังอยู่ครับ เป็นดอยที่สวยงามมากที่ ข้างบนดอย มีต้นไม้แปลกหูแปลกตา อีกที่หนึ่งที่น่าค้นหา มีลานพระพุทธ รูป สาธุสาธุ โอ้ดอยผาตั้ง อยู่แค่นี้ครับไม่ไกลเท่าไหร่ แต่จะมีความชันอยู่ ทางเดินมามีป่าหินด้วย สุดนี่ก็ถึงแล้วครับ
อ๋อ
มีไปอีกลูกหนึ่งค่ะ
มีต่ออีกเขาลูกหนึ่ง
อ๋อมีต่ออีกเขาด้วย <laughs> สู้ต่อไป ตรงนี้เป็นจุดชมวิวช่อง ผาขาด จุดชมวิว ผาขาด เป็นช่องหิน เดี๋ยวเรามาดูว่า ผาขาดยังไงอ๋อเป็นช่องธรรมดา ก็เป็น จุดชมวิวของแม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขงไหลไปนู่น สวยมาก บรรยากาศ แล้วก็ภูเขา ล้อมรอบเลย ก่อนที่จะถึงยอด ผาตั้ง มีราวบันไดครับ เป็นบันไดขึ้นไป โอ้แต่ที่นี่ลมแรงมากเลย ไม่ร้อนเลยครับ ลมแรงมาก เนิน102เป็นจุดชมวิวของเนิน102ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนละ ยอดเนิน102
จริงๆขับรถไปได้ยังไง
อันนี้เนิน102อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่ ครับ ทำไมมันสวยงามอะไรขนาดนี้เห็นไหม อันนี้เนิน102ที่เราอยู่ ส่วนฝั่งนู้นเป็นเนิน103ฝากไว้ก่อนนะครับโอกาสหน้ามาไปแน่นอน เดี๋ยวเราลองไปดูว่า ทางไป เนิน103ไปทางไหนเนี่ย โอ้ไปทางนี้ครับ มีทาง จับราวบันไดไปได้อยู่ นี่ครับ ลงทางนั้นเลย แล้วก็ไปเนิน103ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู360องศาของดอยผาตั้ง เอาแค่เนิน102ก็พอละ นี่ครับเป็นเนิน102เมื่อกี้ที่เราจอดรถฝั่งนู้นนะครับ เก็บภาพบรรยากาศของดอยผาตั้งอีกครั้ง ก่อนที่เราจะลงไป ให้ดูลมอีกทีหนึ่งว่า แรงมาก
สุดยอดครับ ใครไม่เคยมา แนะนำต้องมาครับ จะรู้ได้ว่าเชียงรายมีดีๆอีกเยอะ
นี่ครับทางลง ดูทางลง เป็นบันไดอย่างสวยงาม